กูตายนะกูตาย
เอออันตีให้ตีกูอันตีให้กูอันตีให้เอ้ยไหวนะเว้ยไหวนะ
มาอยู่
มันจะตายหมดแล้วมันจะตายหมดแล้ว
ไม่ก่อนไม่ก่อนไม่ก่อน
แวนเจ็บแวนเจ็บ
ไล่แวนให้กูไล่แวนให้
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
กูตบหลังไว้หมด
มาดิ
กลางกลาง
ไอ้เต้อยู่ไอ้เต้อยู่
กลางกลางค่อยๆค่อยๆ
ใจเย็นใจเย็นรีเซ็ตไอ้ปอ
จบได้จบได้เฮ้ยมาอยู่มาอยู่มาอยู่ดูดี
กูจับไว้ไว้
เฮ้ยไหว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 
ขี้หายเอ้ย
เฮ้ยทีมหมดแล้วไหม
เฮ้ยถึงหมดถึงหมด
ทีมมีแข่งทีมมีแข่งทีมมีแข่ง
อันตีห้าตีห้าเฮ้ย
รอเคลียร์ล่าง
ตายตายตาย
กูอย่าอย่า
ตายอย่ามาอยู่มาอยู่พี่
เคลียร์เวฟให้เคลียร์เวฟให้
สลิมเจ็บสลิมไม่สลิม
ทีมหมดทีมหมดแล้วทีมหมดแล้ว
ถึงมาถึงมาเฮ้ยสลิมตายสลิมตายเอาก่อนเอาก่อน
ตีโดดว่าตีโดดว่า
ใจใจใจ
ใจ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่มาเว้ยมาอยู่เว้ย
เฮ้ยโอเมนฟิก
เฮ้ยไม่ต้องไม่ลองเฮ้ยเล่นท้ายเต้หน่อยไอ้เต้หลังกูได้
กูออกยากกูออก
กูตีให้กูตีให้เฮ้ยทางล่างกันทางล่างตาย
สลิมฟรีนะเว้ยสลิมฟรีนะเว้ย
เตะเตะเตะ
อีกตายอีกตายอีกตายนะเว้ย
เทมฟรีเทมฟรีใจเย็น
เออถอยออกมา
เฮ้ยมาจะ
ไปอยู่ไปอยู่ไป
บังให้บังให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ล็อก
ไม่ล็อกผมไม่ล็อกผมล็อกไม่ล็อกผมเตะดู
ให้เล่นหลังกูเล่นหลังกูเล่นหลัง
เออ
สลิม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 
เตะนะเว้ยเตะนะเว้ย
ไอ้แข่งกูมีแข่งกูมีแข่งไอ้กูมีแข่ง
เออเออ
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
ดูดีดีดึงมาดึงมา
กูตายกูตายกูตาย
ไอ้ปลาปลาตีกี้
เอาก่อนเอาก่อน
ลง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 
ออกได้ออกได้ออกได้
มันยังไม่ล็อก
เฮ้ยกลางเข้านะเว้ย
กลางเข้า
กลาง
ล่าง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 ก่อน
มา
ล็อกกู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 
เตะนะเว้ย
เฮ้ยซิวว่าซิวว่า
เออดูซิวหน่อยดูซิวหน่อยกูตันกูตันซิวไว้นะเว้ยดูดูซิวหน่อย
กูต้องรีแป๊บกูต้อง
ตาย
ได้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 เฮ้ยมาเกี่ยวพี่เต๋าเกี่ยวพี่เต๋าเกี่ยวพี่เต๋าไอ้มันโผล่
ไอ้มันไอ้มันมาดิไอ้มัน
ไปอยู่ไปอยู่ไอ้แค่เลย
เตะนะเว้ยเตะนะเว้ย
กูติดทาร่ากูติดทาร่า
เออเพิ่มรอให้พี่เต๋า
กูตายนะกูตาย
เอออันตีให้ตีกูอันตีให้กูอันตีให้เอ้ยไหวนะเว้ยไหวนะมันจะตายหมดแล้วมันจะตายหมดแล้ว
ไม่เอาไม่ก่อนไม่ก่อน
เออโอเมนก่อน
เฮ้ยซิวล้มซิวล้ม
โอเมนโอเมนก่อนโอเมนก่อนโอเมนก่อนสลิมกูปล่อยป่วนให้โอเมนก่อนสลิมกูป่วนให้
ไอ้อีกี้ล้ม
สลิมกูป่วนให้
ยิงยิงดิยิงยิงยิง
ล้ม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 
เออใจเย็นนะเว้ยใจเย็นนะเว้ยเอาดีบูมก่อน
ไอ้ดึงโดนดึงโดนเลยไหวไหว
ใจเย็นใจเย็นใจ
ไม่ไม่มันไม่มูตั้งตั้งหมดแล้วตั้งหมดแล้วตั้งหมดแล้ว
ตาย
ส
วยกลางกลางอย่าบ้าอย่าบ้า
แล้วจบแล้วจบแล้วเพื่อนจบแล้ว
กลาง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 ดูอีกกี้หน่อย
มันเคลียร์ไม่หมด
ไม่ไม่มันมันเคลียร์หมดก็จบ
ให้คิมไปให้คิมไปให้คิมไปให้ให้คิมไปให้คิมไป
ยังไงก็จบไม่ต้องกลัวแทงไปเลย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 ยังไงก็จบยังไงก็จบร้อยเปอร์เซ็นต์
สวย
ได้นิ่งๆเลย
ตึง
มันเร็วยังไปต่อ
โลไว้ให้
สวยสวย
รับบอลก่อน
เฮ้ยดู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 
เฮ้ยเทนฟิกแล้วเทนฟิกแล้ว
แวนฟิกแล้วแวนฟิกแล้ว
เอาเทนเดียวเทนดิ
ฉี่อยู่ล่างฉี่อยู่ล่าง
เทนมาสิบเด้ง
ตายตายตายเหมือนกันตายเหมือนกัน
กูดูของให้
ผมว่าอันตีแป๊บนึงพี่
ไม่อยากติดใส่บูมเว้ยเทน
ใช่ใช่ใช่
เห็นเจ็บ
เฮ้ยเรียกเรียกเรียก
เฮ้ยเรียกเฮ้ย
โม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 
เรียกหมดเรียกหมด
ระวังมันอยากสู้นะ
ไม่กูแกล้งเดินตามกูแกล้งเดินตาม
ระวังมันอยากสู้
ไม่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 ไหวปอมึงตีไปเลย
น้องตีเลยน้อง
นั่นดูมังกรหน่อยนั่น
กูลากออกแล้วเมื่อกี้ใจเย็นนะคีร่าบีบไปเฮ้ย
มาดิ
สวย
โดนกูไปดิ
กูรอ
ลิเลียจะตายลิเลียจะตายพี่
กูรอโอบอยู่พี่โอมกูรอโอบอยู่
ลิเลียตาย
สวยเอาของ
เวอร์
เฮ้ยเทมันใส่เข้ามาพี่
พอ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 
เฮ้ยเทตายนะเว้ย
เทนตาย
ตาย
ถอยถอยถอย
พอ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 
พอพอใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปเทนดิไปเทน
เทหลุดเทหลุด
เฮ้ยกูมากูมากูมา
รถเดียวรถนันดี้
แวนเจ็บแวนเจ็บ
ไล่แวนให้กูไล่แวนให้
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
กูตบหลังไว้หมด
แวนฟิกแล้วแวนฟิกแล้วแวนฟิก
เฮ้ย
ก่อนก่อน
ตาม
เฉี
ไปเดี๋ยวไป
ไป
กีฬากีฬาอยู่นี่
กูตบกูยิงกูเข้า
มาดิ
รู้จักเอลสูดีบูมป่ะ
โคตรแม่งสวย
เอลสูดีบูมอะของจริงมาดิกบไม่มีฟิกนะ
ไอ้คิกซี่
เฮ้ยกูมาตรงคิกซี่
กบไม่มีฟิกนะ
เฮ้ยทาร่าทาร่าทาร่าติดแล้ว
เฮ้ยคิกซี่ฟิกนี่
ใจเย็นใจเย็น
ดึงดึงมาดึงมาเฮ้ยฟินิกกิ้งแล้วฟินิกไม่มีฟิกนะดึงมาดึงมาพี่น้องดึงมา
โอ้กูโดนยก
กดชุบไม่ติดโดนรวบ
เฮ้ยค่อยๆค่อยๆฟอร์เรนฟอร์เรนมา
ต้องออกต้องออกต้อง
เฮ้ยฟินิกตาย
กูรอดกูรอด
ไหวไหวไหว
ฟอร์เรนวัวฟอร์เรนมีแรงฟอร์เรนก่อน
อย่างงี้ได้เนี่ย
กูโดนเปิดเป็นอีกตายนะมีออบเจกต์แปดนาทีมีออบเจกต์แปดนาที
มันจะเบิร์ดมันจะเบิร์ด
เฮ้ยมาด่า
กูดูกูดูกู
เฮ้ยดูฟอร์เรนหน่อย
ไฟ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 
อติให้
ฟอร์เรนวัวฟอร์เรนวัวฟอร์เรนตายเฮ้ยทาร่า
ดูฟินิกซ์ดี
ฟินิกกิ้งแล้วฟินิกกิ้งแล้ว
เล่นในโซนเฮ้ยใจเย็นเลือดกูโลน
เฮ้ยฟินิกหนึ่ง
บึ้มบึ้มบึ้ม
ใจเย็นใจเย็นเล่นเล่นเล่นในโซนเล่นในโซน
มังกรมังกร
พี่นอนไหวพี่นอนไหวไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่นอนไหวพี่กูไหวไม่ต้องห่วง
ไม่หยุด
นอนพอแล้วนอน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กูตีก่อนนะกูตีก่อนนะมาตีก่อนดิ
เฮ้ยมามา
กดกดกดวอลกดวอล
รวบแล้วรวบแล้ว
เฮ้ยกูกดเทพตีไก่ได้นะเว้ย
เฮ้ยไปเล่นไปเล่นไปเล่น
เฮ้ยคิกซี่จะตายแล้วคิกซี่เล่นไม่ได้แล้ว
กดเล่นแปะแล้ว
ทาร่าทาร่าทาร่า
ทาร่าทาร่าทาร่า
สวยสวยสวยกูมีช่วยอยู่ใจเย็น
แต่กระเบิดแต่กระเบิดมันอยู่นี่กบมันติดแล้วกบมันติดเฮ้ยฟินิกอยู่นี่
ฟินิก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 
ฟินิกกิ้งแล้วฟินิกกิ้งแล้ว
ฟินิกแล้ว
ไฟไฟได้ปะ
ฟินิกฟิกเฮ้ยดูบอลเล่นหน่อยดูบอลเล่นหน่อย
บอลเล่น
ฟอร์เรนฟิกแล้วเฮ้ยฟอร์เรน
ไปเล่น
สามฟอร์เรนสามฟอร์เรน
สามสามสาม
สามสามสาม
ตายแล้ว
กูยิงฟรีกูยิงฟรี
เฮ้ยคิกซี่
ทาร่าทาร่า
ทาร่าทาร่าทาร่า
ทาร่าทาร่าตายแล้ว
เฮ้ยฟิกยกกูกูไม่ตายกูไม่ตาย
กิ๊กกิ๊กกูเกี่ยวให้
กิ๊กกิ๊กเฮ้ยดูทาร่าหน่อยทาร่าติด
ตาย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 สาม
เฮ้ยจบได้นะเว้ย
มาดิ
ไอ้เต้งอยู่ไอ้เต้งอยู่
กลางกลางค่อยๆค่อยๆ
ใจเย็นใจเย็นรีเซ็ตไอ้ปอ
จบได้จบได้
นอนมา
พี่นอนมาจบไปไหน
จบเฮ้ย
กบจากนี้กบตรงนี้กบตรงนี้
ฟินิกหน่อยฟินิกฟินิกฟินิกไม่มี
แล้วกิ้งแล้ว
ถึงป่ะ
ถึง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 โอ้ไม่ไม่ถึง
ระวังสแต็กระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยฟินิกตาย
เกิด
สาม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 
สวยบาดัมอยู่เจทีซ้ายกูมีจะไอ้นอนนอนบาดัมขึ้นบน
สวย
สวยไอ้เดิน
คิวอายุอายุ
เฮ้ยเดี๋ยวมาโบเดี๋ยวมาโบ
เฮ้ยได้บาดัมบาดัมจะตาย
ตายไหวไหวไหว
เฮ้ยยาดีแล้วไม่ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเฮ้ยดูพี่นอนหน่อย
กูเชียน
สวยเอ้ยเอาล่างเอาล่างเอาล่าง
นอนเล่นได้
เฮ้ยอ้อย
กูไม่ได้ไปนะ
เฮ้ย
สวยสวยสวย
เล่นต่อได้ปะ
ไอ้เต้นฟิกไปไหนวะน่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยกูได้กลางไอ้เนี่ยเฮ้ยมามากลางกลางมากลาง
ปอปอดูกลาง
เฮ้ยมาอยู่มาอยู่มาอยู่ดูดี
กูจับอ้อยไว้
เฮ้ยไหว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 
ตายตายเฮ้ยเดี๋ยวมาฟิกมาจิ้ม
ไหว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 
ใจเย็นใจเย็นบอลรับ
บอล
ดึงมาพี่โอพี่โอ
ดูกูไหวกูไหวไม่ต้องห่วง
ไปรับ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 ดูอยู่ดูอยู่
กูตีป้อมให้กูตีป้อมให้ค่อยๆนะ
หุบแล้วหุบแล้วหุบแล้ว
กูตีป้อมให้กูตีป้อมให้
ระวังฟิกงัด
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ไม่ไม่กล้างัดไม่กล้างัดค่อยๆค่อยๆมีกลางมีกลางเฮ้ยงัดมา
ผมรอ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 
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
อีนิดตายอีนิดตายไหวไหวไหว
อ้อยมีแข็ง
กูตายนะเว้ย
ไหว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 
ไหวไหว
ตัวใหญ่ล่างตัวใหญ่ล่าง
ห้าวิจับห้าวิจับ
พยายามมีเกิดพยายามมีเกิดพยายาม
จับแล้วนะ
เลี้ยวมาก่อนเลี้ยวมาก่อนเลี้ยวมาก่อน
เฮ้ยกูตายแล้วตายแล้ว
ไหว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 
ไหวแชมป์ไห
ไหวไหวตีกัน
แชมป์แชมป์
เกียร์กิน มึงเกียร์กิน กูแชมป์อีกทำไม
ดูปักไฟแดง
กูมาเพื่อ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย